สวัสดีครับ ผมนายหนึ่งรถมือสองครับ อยู่ในช่วงทดลองขับครับนะครับ เราอยู่ที่สาขาบ้านค้อหรือมหาสารคามครับ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า Blue Power X Series ครับ อยู่ในช่วงทดลองขับนะครับ วันนี้นะครับผมอยู่กับ d-max X Series หนึ่งจุดเก้า Blue Power ปี สองพันสิบแปด ครับ ด้วยความเป็น X Series นะครับ ก็จะแตกต่างกับรุ่นธรรมดามากเลยครับ ก็คือทั้งภายนอกและภายในนะครับ ด้วยชุดแต่งด้านนอกนะครับ ก็ลูกค้าจะสังเกตได้ว่าจะเป็นสเกิร์ตรอบคันเลยนะครับ และด้านในนะครับก็จะทำโทนนะครับ สีดำกับสีแดงนะครับ ซึ่งลูกค้าจะเห็นได้เลยนะครับว่าการเย็บตะเข็บของหนังนะครับ จะเน้นด้ายสีแดงครับ ด้วยคำว่าเป็น X Series นะครับ X Series นะครับจะอยู่ด้านหน้านะครับเป็นโลโก้ แล้วก็จะสังเกตเห็นว่าตรงเบาะนั่งนะครับ ก็จะเป็นโลโก้ X Series ครับ เครื่องยนต์นะครับเป็น หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power นะครับ ซึ่งมีแรงอัดนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี ครับ คันนี้นะครับมีเครดิตไม่ต้องดาวน์ครับสำหรับนะครับเดือนนี้นะครับเป็นโปรโมชั่นของเดือนสุดท้ายครับที่แถมบัวนะครับ หรือขับฟรี สาม เดือนหรือ เก้าสิบ วันครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งหรือรถกระบะนะครับ ทางเรายินดีให้บริการทั้ง สิบห้า สาขาครับ ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นครับ ผมนายหนึ่งรถมือสองครับ เจอกัน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ